ไปอีกสอง ลือหึ่ง พระนางเบอร์ใหญ่ จ่อโบกมือลาวิกหมอชิต หลังวันก่อนเพิ่งมีกระแสข่าวลือว่า ปุ๊กลุกฝนทิพย์ ชิ่งเจ็ดสี เข้าซบวิก พีพีทีวี และเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังปีใหม่ที่จะถึงนี้ และล่าสุดก็มีข่าวลือเขย่าขวัญแฟนวิกหมอชิตตามมาอีกระลอกว่าสองพระนางเบอร์ต้นๆของวิก อย่างขวัญอุษามณี และนิววงศกร กำลังจะโบกมืออำลาวิกสีรุ้งเช่นกัน ส่วนเป้าหมายภายหน้านั้น พระนางคนดังจะไปพุ่งชนวิกไหนนั้น หรือลอยตัวเป็นอิสระหรือเปล่านั้นก็ยังไม่รู้ได้ ก็คงต้องรอติดตามประชิดข่าวกันต่อไป งานนี้ก็มีคำถามตามมาว่า ใครๆก็สมองไหลทยอยก้าวขาออกขนาดนี้ และช่องเจ็ดสีจะเหลือใครบ้างที่ยืนพื้น แต่งานนี้ขอบอกว่า แฟนๆหมอชิตเขาไม่กลัวหรอกค่ะ แค่มีเวียศุกลวัฒน์และแม่อ้ำพัชราภาก็เพียงพอแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ